กราบนมัสการพระอาจารย์นะ นี่เป็นปัญหาทางโลกนะ เพิ่งตัดขาดจากเพื่อนสนิทครับนะเขาเป็นฝ่ายตัดขาดผมไปก่อนโดยผมไม่ทราบสาเหตุเลยนะเขาไม่เปิดช่องทางให้ผมติดต่อสอบถามสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้นเลย นะครับพระอาจารย์ถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อ ยังคาติดอยู่ในใจ เราชอบทำบุญทั้งคู่ครับผมเองก็ปรารถนาดีที่จะคบหาเขาอีก และอยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ตัดผมไป ไม่สามารถ ให้พูดคุยเจอหรือว่าถามว่าเป็นเพราะอะไรยังคงปฏิบัติธรรมสมาธิตามปกตินะครับพระอาจารย์แต่ว่า เรื่องนี้มารบกวนใจอยู่ตลอดเวลาทำอย่างไรดีครับเป็นนิวรณ์นะ นิวรณ์คือความฟุ้งซ่านและความอาลัยอาวรณ์เกิดขึ้นในใจของเราซึ่งเราละได้ยาก เพราะเราเกิดมาแล้วใช่ไหมพ่อแม่ให้ชื่อเรานามสกุลเราชื่อนั้นชื่อนี้ต่อไปมีเพื่อนคิดว่าเพื่อนเราและยิ่งเรา รักเพื่อนมากเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่างคนต่างช่วยกันไปปฏิบัติธรรมจู่ๆแล้วเขาหายไปก็เกิดความกังวลใจเขาเรียกว่าความอาลัยอาวรณ์ที่เกิดขึ้นทางใจนั่งสมาธิสิ่งนี้มารบกวนใจตลอดทำให้เรานั้นไม่ถึงความสงบ นะก็ต้องฝึกอดทนมองดูว่ามันไม่ใช่ใจของเรา เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะโยมซึ่งแม้ว่าไม่นึกถึงแต่ว่าถ้าเรานั้นไม่ได้ตัดขาดจากกันเขายังเป็นเพื่อนเรายังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย ต่างคนต่างเกิดต่างเจ็บต่างแก่ต่างเจ็บต่างตายอยู่แล้วโยมมันไม่ได้ไปด้วยกันดังนั้นก็ เหมือนที่คำสุภาษิตจีนว่าส่งกันร้อยลี้ก็ต้องจากกันอยู่ดีดังนั้นจากกันตั้งแต่วันนี้จะได้มีเวลาทำใจนะดังนั้นก็ ให้เข้าใจดังนั้นนั้นก็ ให้โยมเนี่ยต้องมีความอดทนมีขันติคือความ ว่าเรามีความปรารถนาดีต่อเขาเขาจากเราไปไม่ต้องขุ่นข้องหมองใจใดๆทั้งสิ้นว่า สักวันใดวันหนึ่งนะเราก็ต้องได้พูดคุยกันหรือว่าไม่ได้เจอกันก็ตามก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแก่ต่างเจ็บต่างตายอยู่แล้ว เราจะเอาใจเขาไปเกี่ยวข้องเลยตอนที่เราเข้าสมาธินั้น เราอยู่เพียงผู้เดียวนะเราไม่ได้เอาคนอื่นเข้ามาด้วยเลย เราสุขก็สุขเพียงผู้เดียวเราทุกข์ก็ทุกข์เพียงผู้เดียว เรากังวลก็กังวลเพียงผู้เดียวเพราะว่า เรานั้นมีความยึดมั่นในที่จะมาว่าไงถ้าเราละความฉันทะความพึงพอใจว่าเขาเป็นเพื่อนเรา เขาเป็นแฟนเราเขาเป็นสามีเราเป็นภรรยาเราเนี่ยเราสามารถตัดละปล่อยวางตรงนี้ได้นะเพราะคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราเขาหายจากเราไปเราจึงมีความทุกข์ไงนั่งสมาธิจะได้มันเป็นอะไรวะเราทำอะไรผิดทำไมเขาจึงทิ้งเราไป ไอ้คำว่าทำไมทำไมโยมมันเป็นสร้าง condition แล้วทำไมใจตัวเองไม่ถามว่าแล้วคิดทำไม คิดถึงเขาทำไมเขาจากเราไปแล้วเขาก็ปล่อยไปสิปล่อยเป็นความว่าง เรามีความอะไรอาวรณ์โยมเรียกว่าความยึดมั่นตัวตนดังนั้นเราไม่ได้รักเขานะโยม เรามีความปรารถนาอยากให้เขามาเป็นเพื่อนเราเราจึงมีความสุขจริงๆอะ ใจของโยมก็เป็นเช่นนั้นเองร่างกายก็เป็นเช่นนั้นแต่ว่ามันมีความอุปทานยึดเนี่ยว่าเขาเป็นเพื่อนเรา ถ้าเราคิดว่าเขาไม่ใช่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเราก็เฉยๆปล่อยวางได้ จากความรักความผูกพันความห่วงใยอะไรอาวรณ์เนี่ยพระเจ้าทรงตรัสว่าความรักหรือความชังก็ตาม เป็นหนทางที่เป็น obstruction หรือเป็น อะไรตัวสกัดกั้นทำให้ใจของเรานั้นไม่บรรลุถึงมรรคผลนิพพานนั่นเอง มีความกังวลมีความอะไรอาวรณ์นะเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตายดังนั้น เรามาทวนกระแสของโลกแล้วนะก็ต้องตั้งใจคงพอเข้าใจนะโยมเพราะว่าเราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา เรายังละความฉันทะคือความพึงพอใจว่าเขาเป็นเพื่อนเราไม่ได้เขาเป็นแฟนเราไม่ได้ดังนั้นก็ให้โยมตัดใจคำว่าตัดใจโยมไม่ใช่ต่อเต่าแม่อากาศดอเด็ก สไลด์ไม่ม้วนจอจานมันเขียนง่ายทำง่ายแต่ว่าการประพฤติจริงๆทำละในใจของตนเองเนี่ยเราต้องมีสติของเราให้มากเรียกว่า เราต้องฝึกใจของเราให้มากตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ สุตตมยปัญญา ฝึกเรียนรู้ศึกษาธรรมะให้มากฟังจากครูบาอาจารย์จินตามยปัญญาตรึกไตร่ตรองในธรรมะที่พระเจ้าทรงสั่งสอนดังนั้นเพื่อของครูบาอาจารย์แล้วก็ภาวนามยปัญญาให้มาก ให้มันตัดพ้นหลุดพ้นมองเห็นว่าเราพัฒนาใจของเราอยู่เหนืออารมณ์นะเหนืออารมณ์อำนาจของนิวรณ์ต่างๆที่มาครอบงำใจของเราเนี่ย เราจึงจะหลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้ น้อยคนโยมที่จะมองเห็นตรงนั้นได้พระเจ้าบอกว่าสัตว์โลกเกิดมาเนี่ยก็คือหลับไหลในวัฏสงสารถ้าโยมมองเห็นจิตตัวเองเกิดดับเราจะมองโลกเปลี่ยนไป มองพ่อมองแม่มองลูกมองสามีมองภรรยา เป็นเช่นนั้นเองมองเห็นอากัปกิริยาทุกคนมีแต่ความเมตตาสงสารแต่ว่าอยากให้เพื่อนมนุษย์นั้นพ้นจากความทุกข์นะฮะ